คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับ ผมก็มาปิดท้ายด้วยเกมสาวบาหลีนั่นเองนะครับ ทุกคนอยู่ในค่าย พี จี นะครับผมก็มาลุ้นกันหน่อยมา ไม่รู้ว่าเล่นมั่วๆไปนะครับ ทุกคนก็ ผมเองก็เล่นในโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ถ้าหากว่ามีข้อความหรืออะไรเข้ามาขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนขี้เกียจเปิดคอมนะ <laughs> ดึกๆก็ฟ้าโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเลย เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สงสัยแตกไปสองเกมแล้วเกมนี้เป็นเกมที่สามมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ทุกคนอยู่ในค่าย พี จี นะย้ำนะบาหลีอันนี้นะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเคครับ ก็มาในทุน แปดร้อย นะครับ มาเบ็ดแปดซื้อ หกร้อย เหรอ จัดไปครับผม เราไม่เก่งอยู่แล้วนะครับ แปดร้อย นี้ถ้าเราไม่ได้ถอนแล้วเสียหมดก็ไม่เสียดาย เพราะว่าได้ไปแล้ว สอง เกมสำหรับวันนี้ ชิวๆแล้วครับทุกคน ก็อยากจะเอาสาวบาหลีมาบอกฝันดีบ้างนะ แต่ไม่รู้ว่าจะดีหรือร้ายนะครับ <laughs> โอเค ยังไงเอ่ย สวย ตัววาย ตัววาย เอ้ย ตัววายยังอยู่ครับทุกคน โอ้โห แต่อันข้างล่างนี้น่ารายจ่ายแพงนะ แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงอันนี้จะแพงหรือ นั่นไง Facebook เข้ามาเลยนะครับทุกคน อุ้ย สิบห้า ตัวแล้วครับทุกคน ตอนนี้ สิบเจ็ด ผ่านไปครับ คูณก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เอา free spin มาอีก free spin อีก เอาแล้ว free spin อื้อหือ เฮียจะสอน โอเค ก็เปิดดอกไปเลย ห้าร้อยสี่สิบสี่ จัดไป ไปต่อยังเหลือห้าหมุน น่าจะขาดทุนไม่เยอะนะ ถ้าไม่ได้กำไร เราซื้อหกร้อย โอ้ยไม่ขาดทุนหรอกทุกคนเชื่อผม เออ เอาดิ โอ้โห แค่เนี้ย อีกร้อยกว่า นั่นไง ได้กำไรแล้วครับทุกคน ช่วงนี้ดวงแข็งอยู่ครับ บอกเลย เล่นอะไรก็ได้ถอน จัดไปอีกหนึ่งร้อยเท่าไหร่ เก้าสิบสองนะครับ ได้กำไรอยู่ ได้กำไรอยู่ สองสามร้อยแหละ อ่ะ รอบสุดท้ายปิดสวยๆ เออ ต้องงี้ดิ เอา แต่ก็ไม่มีหน้าลายต่อ <laughs> ช่องที่สาม โอเค จบไปอีก หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ จัดไป ถือว่าสวยอยู่ทุกคน กำไรแล้วเนี่ยแป๊บเดียว จะจัดต่อนะครับ เอาให้สุดไปเลย เล่นแต่ละเกม มันสบายใจตรงที่ว่าเราได้ถอนไปแล้วสองรอบนะครับ สำหรับวันนี้เนาะ แต่ว่าวานไม่ได้เล่นเลย โอ้ย ขออภัยด้วยนะ <laughs> หาวหาว ทำงานหนักนะครับช่วงนี้ โดนใช้แรงงานนะครับ ที่บ้านใช้แรงงานหนักเลย <laughs> มีใครช่วยตกงานหรือว่าว่างงานอยู่นะครับ มาสมัครงานทำที่บ้านแอดหน่อยนะครับ แอดไม่ไหวแล้วนะครับ ทำคนเดียวแย่เลย <laughs> มีใครจะสนใจไหมครับ ก็รายวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็โอชั่วโมงละห้าร้อยครับ <laughs> เปิดได้แค่วันเดียวครับ เพราะว่าหลังจากนั้นคือแอดตังค์หมดแล้วครับ โอแพงเกิน <laughs> ทำให้จ้างต่อไม่ได้นะครับ <laughs> เฮ้ย free spin รอบนี้ว่ายังไง เฮ้ย สี่ตัวแล้วว่า ห้าครับ เอาแล้ว มันไหลถึงเท่าไหร่ มันมีเท่าไหร่แค่นี้ละมั้ง เฮ้ย มีอีกหกแล้วไงทุกคน เจ็ดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห spin หก free spin หกตัว สิบสี่หมุน เอาเรื่อง โอเค เพิ่งเคยได้ครับทุกคน ประวัติศาสตร์ครั้งแรกของ Tomorrow นะครับ เล่นแล้วได้ free spin หกตัวลงมาแบบนี้นะ มี น่าจะมีใครได้เคยได้อยู่แล้วเนาะ แต่ผมเองอ่ะมันเป็นเรื่องแปลก เพราะว่าผมไม่เคยได้นะครับ <laughs> เพิ่งเคยได้ครั้งนี้แหละทุกคนครั้งแรกนะครับ สำหรับ free spin หกตัว แต่ตอนนี้สวยๆเลย สวยๆเลย มา สิบสอง สิบสอง แล้ว ร้อยกว่าเอง ตัวถูก โอเค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จัดต่อครับ เฮ้ย ตัวนี้ตัวแพง โอ้โห ได้แค่นี้ ดูดิ น้ำตาจะไหล หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ตัวนี้พอได้อยู่ ถ้าว่าเข้าหน้าลายไปเรื่อยๆก็สวยนะครับ โอ้โห ไม่ได้ คูณหกครับตอนนี้ เออ หน้าลายแพง จัดไป เจ็ดแล้ว เออ คูณแปดแล้ว คูณเก้า อื้อหือ ได้แค่นี้นะครับทุกคน ร้อยเจ็ดสิบ เท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบสอง เออ นับยังไง ร้อยเจ็ดสิบ เอามาอีกรอบนึง รอบนี้ขอสวยๆหน่อย ไปต่อ คูณเราเพิ่มแล้วครับทุกคนตอนนี้ เออ แจม เอาแล้วไงแม่เจ้าต่อครับ ตัวไปดี มาอยู่ ตัวไปอีกที สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วครับทุกคน คูณสิบหกแล้วด้วย โอ้โห ยี่สิบสอง แตกยับดีแบบนี้ โอ้โห ไหลยาวๆ ตัวนี้เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ เจ้าหญิงถือพัดอ่ะ ผู้หญิงถือพัดโอ้โหทุกคน อะไรมันจะไหลขนาดนี้เอาเอาแล้วไงเอาเอาเอาเข้าไปเอาลูกเอาเออโอ้โหยับครับผมกี่พันวะเนี่ย super mega สองพันเก้าครับ ยังเกิดอะบอกเลยเกมนี้ โอ้โหได้ฝันดีอีกแล้วทุกคนสาวบาหลีมาให้เราถอนอีกนะโอ้โหไม่ว่าจะสวยอย่างไม่ว่าจะสวยอย่างเดียวนะแต่ก็ใจดีด้วยนะครับสาวบาหลี <laughs> เออยังไงก็ถอนได้อยู่แล้วนะได้ถอนนะครับถอนได้ได้ถอนด้วยนะครับ จัดไปอีกครับผมสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเออ แตก สี่พัน ครับผม เอาแล้วไงทุนแปดร้อยเดี๋ยวเอาเป็นว่าหนึ่งร้อยหกสิบลุ้นต่อ step เดิมเลยทุกคน โอ้โหจากที่ง่วงๆตาตื่นเลยอะไม่รู้ว่าไหลได้ขนาดนี้นะเนี่ยมีใครเคยไหลได้เยอะกว่านี้ไหมน่าจะมีแหละแต่อันนี้น่าจะน้อยๆอยู่เนาะแต่ประเด็นคือไหลตัวแพงด้วยไงทุกคน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตัวถูกครับรอบนี้โอ้โหไม่เท่าไหร่ สวยอยู่นะ ถอน สี่พัน แล้วกันนะกำไร สามพันสองร้อย นะครับทุนเรามาแปดร้อยนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับทุกคนจบเกมนี้แล้วเนาะผมเองอ่ะจริงๆอ่ะง่วงอยู่แล้วแต่มาเจอสาวบาหลีเขาให้นี่ก็ตื่นไปแป๊บนึงแต่ก็เดี๋ยวหลับอยู่ดีทุกคน พรุ่งนี้ต้องทำภารกิจแต่เช้าอีกเหมือนเดิม กว่าจะได้เล่นก็มืดอีกเดี๋ยวดูก่อนอาจจะแวบๆมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะเล่นโทรศัพท์นะผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ สองสาม วันนี้เนาะ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะผมไปต่างจังหวัดนะครับ แต่ก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมแหละทุกคนขาดไม่ได้ ยังไงเอ่ยเบ็ดสิบสองโอเคไวหน่อยเนาะ สี่สิบหกสุดท้ายไม่น่าจะได้เพิ่มแล้วทุกคนดูแล้ว โอ้โห โอเค เอาเข้า free spin หรือเปล่า โอเคไม่เข้านะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าถอน สี่พัน กำไร สามพันสองร้อย นะครับผมก็ยังดีนะได้ฝันดีแล้วกันนะครับทุกๆคนทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกคนเลยแล้วก็คนดูทุกท่านนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับก็เกมนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดด้วยนะติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวคลิปใหม่ๆมาจะอดดูกันนะครับผมก็โอเคคลิปนี้ได้ไปต่อเป็นเศรษฐีต่อไปนะครับวันนี้คงไม่ได้เล่นทุนหนักพรุ่งนี้ค่อยเจอกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่า พรุ่งนี้เจอกันบายครับผม